อ่าฮะก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านนะครับผม <laughs> แล้วกูไม่ทันอะไรก็เล่นไปอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่แล้วของเอ้ย อยู่กับรายการ Korrakrit FY พูดผิดแล้วกู ไม่ได้อัดนานแล้วผม เรากลับมาอย่างไม่ยิ่งใหญ่นะครับผมสำหรับ การเล่นครั้งนี้เพราะว่าเราหายไปเป็นสัปดาห์เลย ที่หายไปเพราะว่าก็ตามนั่นแหละครับผมไปอัดเพลงมาเนาะนิดหน่อย ก็เสียงแหบบ้างอะไรบ้างเนี่ยของช่างมันนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมากลับมาเล่น BTD กันนะครับผม เย้ เปิดมา โอ้โห ดีจัง หายไป 8-9 วันนี่คือแบบโอ้โห คิดถึงทุกคนมากเลยแบบไปฟาร์มอันนี้มาหลายๆอย่าง นะครับผม ก็ตามนี้ครับ ปล่อยมานะไม่สนใจนะครับผม โอเค เรากลับขึ้นเรื่องของเราครับผมในวันนี้เราจะมาเล่น ยอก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  แต่ตีอีดิทได้ล่าสุด คิดว่าวันนี้เอ้ย มาเหรอคอนเทนต์เทอริทอรี่ โอเคได้ละอัดพอดี ก็ผมมี clan แล้วผม clan ชื่อว่า เลือสกายนะผมหรือว่ารักท้องฟ้านะครับเยี่ยมมาเลย ธรรมชาตินะครับ โอ้ โอ้ยทัวร์อยู่ข้างๆเลยวะ เป็นลีสเทียซะด้วย ใช่บอส ลีสแคท นี่คือ C3 ไว้ โอ้โหนี่ง่ายสุดแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวว่างๆเราค่อยไปเล่นนะผมไปเล่นนอก ไปเล่นเรียกว่าอะไรนอกเวลาครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นไดรี่กันนะผมไปเลย Titan Screen Tower Titan Screen อ๋อ ลิงทุกตัวที่อยู่ในหน้าจอเริ่มเกมเหรอ อ๋อ นี่ไงจักรนอตมี คอสโบใช่ไหมมีบูมแมลงเออ นี่ไง <laughs> เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคนก็ กด เล่นถึง80เนาะก็ไม่มีอะไร โอเค ไปเหมือนเดิม ตามสไตล์ไอตูนนะครับ เริ่มไงดี มีเอสใช่ไหม ชิชะเล่นได้แค่นี้ นะ ก็ ควินซี่ เรื่องกัน เอฟเฟกต์ดังๆ วางได้เนาะ ข้างๆนี้ ได้อยู่ มุมแรงอ่ะใช่ไหม ได้ละ เอาเล่นตัวอะไรดี โอ้โห น่าตัวที่เพิ่งได้สุดก็น่าจะมีแค่ไอซ์กับดาร์กนะตอนนี้ อาจจะคอสโบ2แล้วก็ไอซ์นะครับผม ที่เหลือไม่น่าไม่มีอะไรช่วยเลยเว้ย ดูดิมันไม่มีอะไรให้เล่นเลย ก็ ดาด คุง มานี่ มันร้อยไหม ได้อยู่โอเค อัพไปเลย โอเค ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแบบยืดยาวเพราะว่าคือมัน ค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะเราก็จะ มานั่งพูดคุยกันนะ ก็ผมมี plan นะว่าตอนนี้ช่วงนี้ผมก็อาจจะแบบ อัดคลิป BTD เหมือนเดิม แต่ถ้าช่วงไหนผมหายไปก็จงรู้ไว้ว่าช่วงนั้นผมแบบ หยุดติดงานหรือไม่ก็แบบเรียกว่าอะไรอะไปทำคลิปอย่างอื่นนะครับผม ก็ผมคิดว่าอาจจะกลับมาทำ cover เพลงแบบนี้นะครับผม ก็ไว้รอชมกันเนาะ เคสส่วนอีกเรื่องอื่นๆก็ ตอนนี้ผมมี Reality นะก็สามารถไปติดตามกันได้นะผม เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ที่ description แล้วกันเนาะ ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับนั่นแหละ สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะผมทุกวันนะฮะ ไลฟ์ทุกวันนะผมแต่พูดคุยไม่ทุกวันนะครับ AFK บ้างบางทีนะ <laughs> แล้วบอกเพื่อนแหละว่า ถ้ามึงจะไม่ไลฟ์นั่นสิ อันนี้ โคสแนปเหรอ ทาบล่างแล้วเอาพูดเลยดีอะ ให้มันตีเหล็กเป็นหรือให้มันตีเร็วขึ้น เอาอะไรดีวะ ตัวตีเหล็กก็ เอาอะไรตีเหล็กดีวะชิบหาย โอ้ ได้อยู่เว้ย ไปเนี่ย โคตรแปลกอะอัพ320 <laughs> สายที่ใครๆเขาก็ไม่เล่นกันนะครับผมเยี่ยมไปเลย หรือไม่ก็อัพแค่0 2 2 2 0มาละ ด่วน ว่าตอนนี้เราจะเอาอะไรต่อดี เราก็อาจจะให้มันไปข้างบนนั่นแหละให้มันตีไปทุกรูปแบบ ถ้ามันยิงใช่ไหม ถ้ามันยิงเราควรเอาไว้ด้านหน้าแล้วเอาไว้ตรงเนี้ย แบบมาปุ๊บมันก็ยิงอัดตรงนี้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าคอสโบมาสเตอร์มันยิงเป็นทุกรูปแบบไง ก็พวกลูกโป่งแช่แข็งเขาไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเค ได้ Sharpshooter นะ ยิงแรงขึ้นมากๆนะเป็น6นะ คีทีก็คี50โคตรแรง โอ้โห คุณซีไม่ได้ยิงเลย คุณซี เอาเข้าไป พรางตัวเคลียร์ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ หรือเราจะเอาจักรน็อตมาสอยเหล็กดีวะ หรือเราเอาแค่0 0 2 2พอ พิศาจอะไว้นะได้ไหม แค่นี้พอละใช่ไหมเออ ไม่ดิเราควรเอาไอ้มังกี้ตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่าเดี๋ยวไม่น้องแข็งโดนไฟกูโอ้ ไม่คิดให้รอบคอบไปแล้ว ไอ้ปืนมัน ไปลูก หมดหน้าที่แล้ว โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สตองไว้ลูก เคี้ยว2 layer โอเคอยู่ชอบดี2 layer เนี่ยโคตรแรง นี่ก็เป็นเอาเป็นหน้าไม้อีกตัวนึง ก็เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเอาจักรนอตตรงนี้นะจักรนอต เท่าไหร่วะราคามัน 30,000 25,000โอ้เหลือ 24,000 ตรงไป1,000ถ้านี่มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ ก็จะลด 5% มันเหลือเท่าไหร่วะ ไม่รู้ก็ประมาณ 2,800 นิดๆไม่ก็ 2,700 ก็ดีไป เพราะว่าเรามี knowledge ลด 5% นะครับผม <coughs> เช้านี้แปลกผมเช้านี้ไม่กินข้าวระหว่างอาทิตย์นะครับเยี่ยมไปเลย เสียงป๊อกป๊อกแป๊กก็นั่นแหละครับผมเสียงลูกโป่งเราแช่แข็งแล้วลิงมันตีไม่เข้านะครับ เยี่ยมไปเลย 2,800 เส้นบนโกชา ลูกโป่งที่โดนแช่แข็งจะเหมือนแบบ มีหนามออกมาจากตัวแล้วคือไม่ได้เหมือนจะเป็นหนาม ที่แปะตามตัวแล้วก็ถ้ามีลูกโป่งมา ตัวก็จะโดน damage ไปด้วยอย่างเงี้ย นี่ไงถ้าเมื่อมีลูกโป่งมาโดนก็จะโดน damage นี่ไงเจ๋งดีว่ะ ไม่ค่อยได้อ่านเลยแต่พวกสายเนี่ย 30,000โอเคอาจจะอัพไป 30,000 ก่อนนะครับไม่ใช่อะไรไม่จะได้ลดราคาเยอะๆหน่อย <laughs> มันก็เอาคอสโบมาเตอร์อะ เฮ้ยมันเก่งเว้ย เฮ้ยมันเก่งมากเลยนะ เท่ๆแต่ก็ยังว่ามันตีสีขาวไม่เข้า สีขาวกับซีบราตีไม่เข้าเลย แถมลูกโป่งแช่แข็งเดินได้ด้วยเท่ๆโคตรสุด โป๊ะโป๊ะ เฮดคอนเอเคยาวๆตอนนี้ ก็ระหว่างนี้ก็เราก็จะทำการ นั่งท่องตารางธาตุนะผมเพราะว่าวันที่สอบนะครับเยี่ยมไปเลย สอบท่องตารางธาตุผมจะเอาเวลาแบบเพลงนะผมครับ <coughs> น่าอะไรวะ ร้อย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 ลูก นี่ไง B C N O S อือฮึ โบ C คาร์บอน N O ออกซิเจน S คลอรีน N A A L S I ซิลิคอน P ฟอสฟอรัส S ซัลเฟอร์ C L คลอรีน A R อาร์กอน อลูมิเนียมซิลิคอน อะไรวะลืมละ อลูมิเนียมซิลิคอนฟอสฟอรัสซัลเฟอร์ อาร์กอน ไม่ใช่ อลูมิเนียมซิลิคอนฟอสฟอรัสซัลเฟอร์คลอรีนอาร์กอน โพแทสเซียมแล้วก็แคลเซียมใช่ไหมเยี่ยม ท่อง20 ธาตุนะผมไม่มีปัญหาเลยว่าสำหรับเรานะ แล้วถ้าลูกโป่งซีบ้าเนี่ยคือมันจะแบบกันนี่ด้วยไหมกันน้ำแข็งจากพวกชาร์จพวกนี้กันไหม ไม่รู้อะ ช่างมันเถอะ มันยิงโมแอปเข้าจะได้เท่าไหร่วะ แต่คือ damage มันพุ่งมากเลยดิ แต่ค่อยดูแล้วกันว่ามันยิงเท่าไหร่ เอาตรงเฟิร์สก็ได้นะ ไม่มันยิงหน้าๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นน้ำหนามเจาะนะ สตองดีว่าถ้าเป็น tier 5ค่อยสตองกัน เวลไหร่เวล10แล้วเหรอโคตรเร็วเลย ปกติฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเวล10ประมาณด่าน60แล้วก็60นิดๆอะไม่ค่อยเกิน60ควินซี่เป็นตัวที่ level up เร็วมาก เนี่ย10ครึ่งแล้วเนี่ยจะ11แล้วเนี่ย เช่ เออดี นะครับผม แล้วก็ นิดนึงนะครับผม จะได้ tier 5ตัวแรกนะครับผม ไปโอ้โห โอ้โหโคตรโอ้ โอ้โอ้เชเคโอ้โห โคตรแม่แรงเลย แวบโบ๊ะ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 โอ้โหนั่นละ50เลยวะ ใช่ไหมเฉลี่ย มันยิงม้วน4ทีพังอะ โอ้ยมันเลือดเท่าไหร่วะ198ถ้าช่วงแรกๆอะ หลังๆมันจะเริ่ม200ไม่ดิ198หลังจากด่าน80เท่าไหร่ไม่รู้อะแม่งกลายเป็น201แม่งไม่200เลยนะ201ขอบคุณครับ แข็งแกร่งดูดิดูมันแข็งแกร่ง ต้องตีเป็นทุกรูปแบบด้วยชอบดิ เหล็กพรางตัวเหรอ อ้าว เดี๋ยวเอาเป็นคอสโบนะผม ให้มันสามารถยิง พวกลูกโป่งที่อันนี้มันแช่ได้นะครับ ไอซัสไม่ใช่ โอ้บีบีค่อนข้างไม่ค่อยรับผลเลย แสดงว่าโหมดนี้มันอันนี้แน่เลยหรือไม่ก็เพราะว่า เราไม่ได้อัพคู่กลางนั่นแหละ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามันแช่คือมันแช่ค้างอะไรเงี้ย โอ้ย แอปยอนกันนะอัพยอนเป็น <laughs> ที่ห้าอัพยอนนะ <laughs> อึดแล้วไงอ่ะอึดแล้วไงอ่ะ อึดแล้วไงเดินไม่ได้ก็แค่นั้นอ่ะ6-3มา ด่านหนาๆอยากเห็นประสิทธิภาพอ่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลยไอ้ ต้องปรับเฟิร์สไหม ไม่เป็นไร มันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันแรงพวกโมแอปมากกว่า แต่ก็ถือว่าทำเมจได้ค่อนข้างดีมากเลยอะ ดูดิ ทำเมจได้ดีมากเลยอะ แต่ตีกลุ่มไม่ค่อยได้
โอ้ย
มีคนมาทุกคน
ปวดขี้ว่ะไม่ใช่หรอก
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พูดเข้าคลิปเลยเหรอ
อ่ะ
พี่พูดเข้าคลิปเลยเหรอ
เดี๋ยวโทษที ตัดสินด้วย
<laughs> ไม่ตัดพี่ผมไม่ตัด
ไอ้เหี้ย ตัวหนึ่งตัว ตัวสองตัว
ทำอะไรพี่
ก็ชอบอะไรตัวสามตัวก็เอาห้าตัว
อ๋อเลี้ยงนะ โอเค เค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 ยิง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 พังนั่นแหละ คือคนด่า66นะผมยาวๆไปวันนี้ ก็แค่ FK ไปนะผมเพราะว่าเราแข็งแกร่งนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะ
กระจอกว่ะ
เฮ้ย <laughs> ชอบว่ะ
ไอ้สัสเล่นให้กูดิ
อะไร
เคยจริง
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ธุรกิจแคลแคนทุกคน
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ก็ด่านไหนวะ อัน3
สามสาม
ไออีเวนต์คริสต์มาสทุกคนเป็นด่านที่ยากมากเลย
ข้างหลังที่อะไรเยอะแยะไม่รู้ กูจะเป็นฝ่ายหัน ไม่ใช่เขา
พี่เป็นไร พี่เป็นไร
ขอโทษ sorry bro
Are you crazy? โอเคทุกคน เคาะ โอเคแล้วก็ เอาก็ FK นะผมเราก็เล่นแคลแคนแล้วตอนนี้โอ้โหโคตรชิลอะ
ตายหาหมดไม่ใช่
ยัง
ยาวยาว ขอภายในคำไม่สุภาพ
ไม่ ไม่อยากให้ชนะ
ชนะชนะ
เยี่ยมไปกลางไปกลางไปกลาง ระเบิดไปกลางระเบิดระเบิด
อุ้ม
บ้องเปิดทางแล้ว อู้อู้
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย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  อุ้ยแช่ไปดิ อันนี้โอเค ล่าสุดเล่น2เกมแล้วกู ว้าวว้าวว้าว โอ้ยาพิษ น่ากลัวมาก เจ้เจ้เจ้รีบๆมาเจ้ เจ้เขาตายหมดแล้วเจ้โรเจ้ เจ้
โอ้ไม่โดนน้ำยาล่องหนไอ้เหี้ยตายละ
เจ้กดแม่งเลย บ้อง
อูแรงมากเลยสัส
วิ่งป้อมโบ๊ะ
ไหวไหมเนี่ยตูน
โบ๊ะแล้วก็
ผมไปไม่ใช่เลยสัส
เขาจะใช้ตรงนี้พี่ ถอยไป ก็ไปยา ไปเคาะยาหน่อย
เอา ใส่ข้อไม่ได้
เคาะยาเคาะยา
ตูนมึงไม่เข้าใกล้ๆวะ
เคาะยา
เออ
เออนั่นแหละ เคาะเคาะได้ไหม
ได้
นั่นแหละเออ
ตอนที่กูเคาะกูใช้กอบลินสองตัวเคาะ
รอ
เออ
ฮิว มานี่
ไอ้หนาวใช่ไหม แก๊กๆเนาะ
โอเคทุกคน
ก็ช่วยด้วยสุด
หนัก75แล้ว
หนาว
เกือบว่าแล้วกู
ไม่ใครแถวที่
โอ้ยทุกคนชิวอ่ะด่านนี้โอ้โหโคตรชิวอ่ะ ถามว่า เทียร์ให้เล่นน้อยไหมน้อยมากเราก็เลยต้อง AFK เล่นนะผม ก็เราก็ AFK ยาวแล้วตอนนี้ เรา76นะครับผมค่อนข้างเร็วเร็วเลยเดี๋ยว
ฮะ
ห้องอื่น
อะไรนะ นี่กุญแจเข้าไปเอา
เดี๋ยวก็หนาวมันหนาว
อ๋อ
โอเคทุกคนโป๊ะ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 เหลืออีกนิดนึง โป๊ะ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 77แล้ว พี่เก้ โอเคกลับเข้าสู่ธุรกิจของ BTD ต่อนะใครๆก็แขนมาหนีเกม หนีไปเล่นเกมอื่นแล้วกู เทียร์มันไม่ค่อยมีอะไรครับอัปเกรดเลยเว้ยเราก็เลยแบบต้อง AFK ฟาร์มไปเรื่อยแล้วผมก็อาจจะต้องแบบ เนี่ยเล่นแค่นั่นแหละ จนกว่าจะถึงด่าน80นะครับ แล้วเราก็ค่อยต่อด่าน100กัน จะไป fast forward เดี๋ยววะ ดีไหมหรือว่าเราควรแบบปล่อยอย่างนี้ชิวๆไว้ ถ้าช่วงไหนที่คนดูเบื่อก็อาจจะแบบว่าให้แบบคอมเมนต์ไง แบบว่าถ้าตรงไหนมันน่าเบื่อก็แบบครั้งหน้าถ้ามันมีแบบอะไร คล้ายๆนี้ก็คือขอแบบ fast forward หน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม ก็จะไปแบบไป slow ให้ไปเร่งให้นะผมให้มันรีบๆจบนะครับ <laughs> เหมือนตีบอสอะตอนฟาร์มอะตอนที่ว่าก่อนถึงบอส tier 5คือแบบ นั่นแหละ COMG incoming yeah ไม่ใช่
เป็นเชียร์อะไร
<laughs> เชียอะไร COMG มันโหเดินช้าไปเลย ช้ามาก เดี๋ยวเอาจักรนอตอีกตัวนึงครับจักรนอต โอเคทุกคนเราผ่าน challenge แบบธรรมดาครับผมแต่เราจะไปให้ถึงด่าน100นะครับ เราจะเอาอินสตานะครับผม เรากระหายอินสตามังกี้มากเลยตอนนี้
อืม
Let's go
อ่า ไอตัวแตกแน่
ผมไม่ตายแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยตัวเหี้ยอะไรแรงที่มาในเนี่ยคนนี้เนี่ย
<laughs> อ๋อฟอร์สโบมาเตอร์ที่มัน
มันเถื่อนยังวะ
เตือนดีมีเรื่องสองตัวเนี่ย เป็น K5 ตัวเดียวที่สร้างได้สองตัวแถม damage แม่งแรงมาก อันนี้ก็แช่โหดเหลือเกิน อ่ะพี่อ่านชื่อดิ
ไอสัตว์
<laughs> ตอนนี้เราก็ไม่น่ามีอะไรเล่นทุกคนเราก็ AFK ไปนะ ก็ชิวๆเลยวันนี้ กำลังคิดว่าเดี๋ยวควรจะแบบ fast forward ภาพเลยดีไหมหรือว่าไง
ไม่รู้ละแต่มันก็ไปเข้าแถวกันนะ
แบบ ไม่พี่อีกตั้ง13 นาทีพี่
เออเออเออ
โอ้สะดุ้งเลยนู้นตั้งแต่ตอนนี้ สะดุ้งเลย เร็วเร็ว หรือเราควรย้ายไอซ์ทุกคนไอซ์มันดูแบบเรียกว่าอะไรมันตี อันนี้ไปหน่อยแล้วคือเราไม่ค่อยได้แบบนี่เลย ย้ายไว้ตรงนี้ไหม
อันนี้ก็ดีนะเออ
ให้นี่มันได้ตี
ก็อาหาร
ทาง damage เยอะๆก็ขายไปเลย เดี๋ยวก่อนไม่เอาเราเอาชื่อด้วยเอาชื่อมา นั่นแหละ ถ้าเอาแค่นี้มันดีไหมมันแบบ มันยิงตีเหล็กเข้าไหมอ่ะเหล็กไม่น่าเป็นปัญหาแล้วเอาอัพนี่คือเลย ไม่รู้ดิเราผมชอบอัพคู่กลางมากกว่า ไม่รู้มันดีป่ะนะแต่ว่าคือส่วนตัวผมชอบอัพคู่กลาง เอ้ยแต่มันตีพังตัวไม่ได้นี่หว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขเนาะเพราะว่ามันกลัวดีทีมากเลย <laughs> ขาย3 รอบแล้วกู เช็คแค่ โอ้ตังค์ไม่พอด้วย เอาแล้วไม่เป็นไร ผมว่าอาจจะแบบร้อนร้อนร้อนหน่อยนะผมก็เหมือนปกตินะทั่วไปก็ นั่นแหละ ปองปองตันตะดันตันตะดะตันตา ตาตาตาดันตันตะดะตันดาดันดา คิดว่าเดี๋ยวว่างๆก็อาจจะแบบ cover เพลงช้าๆบ้างนะผมเพราะว่าคือผม cover เพลงเร็วซะส่วนใหญ่นะ อย่าง Black Christmas อะไรเงี้ย ช้าๆก็จะมีแค่ไอเพลงอะไรวะ เพลง ของทันจิโร่อะเออนั่นแหละ คามาโดะโนอุตะ บทเพลงของนายคามาโดะ ด่าน88จ้า ตรงนี้ดีกว่าเยอะเลย เขาแบบฟีดอยู่ตรงนี้ก็คือให้แบบอันนี้ยิงก่อนนะทำ damage ได้ด้วย ก็จะได้แบบ ยิงแช่อะไรเงี้ย นี่ก็ตีแต่กันเข้าเหมือนเดิมนะผมไอ้ตีแต่กันเข้าเหมือนเดิมนะ พี่ฟังเพลงใหม่ผมยัง
เพลงที่อะไร
เพลงใหม่
เพลงอะไร
ไปฟังซะ
เพลงอะไรวะ
ใน YouTube
เพลงอะไรเพลงใคร
เป็นเพลง cover ที่แบบ คอแห้งคอแห้งมากเลย
เพลงมึงเหรอ
เออ cover ที่คอแห้งคอแห้งมากเลย โอเคทุกคน91แล้วอีกแค่10ด่านเท่านั้น เราจะใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว ตอนนี้คือ AFK ยาวมันไม่รู้จะสร้างอะไรเลยนะ
มันย้ายตัวน้ำแข็งได้ด้วยเหรอ
นี่ไงพี่
มันย้ายได้ด้วยเหรอ
แม่ผมขายซื้อใหม่
อ๋อขายทิ้งขายทิ้ง
ขายซื้อใหม่
มีตัวอะไรหน้าโหดๆอีกไหมตัวไหนโหดสุด
เอาตรงนะณตอนนี้ถ้าในด่านนี้ที่มันจำกัดมาให้นะ tier ก็คือไอ้มีแค่น้ำแข็งกับไอ้ลิงธรรมดาไหนที่โหดสุดเพราะว่าคือที่อื่นแม่ง อัพได้ tier ต่ำมากเลย
อ๋อ
บางตัวแม่งก็แบบอัพไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย แม่งลิสติกหมดเลย
อืม
สนใจเล่นนะพี่
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่า
เล่นไงวะเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย93แล้วทุกคน รอต่อไป วันนี้พี่อาทัวร์มา พี่อาทัวร์มาไหม
มา มาเลย
มาใช่ไหม มากินเลี้ยง
เอาถ้าไม่ลงไอ้พวกนี้ลงแล้วมาช่วยให้มันตีเร็วขึ้นเหรอ
ก็มันเร็วขึ้นมันก็เร็วขึ้นแต่ว่ามันนิดนิดนิดหน่อยพี่ว่าคือมันอัพเกรดไม่ได้เลย
อ๋อมัน ก็ไม่มีผล
ใช่อันนี้ก็ มันอัพนี่ไม่ได้มันก็แบบเรียกว่าอะไรอะ
กะ
ก็คือเราต้องแบบลากนิ้วเองอะเพราะคือถ้ามันเป็นสมมติใช่ไหมถ้าเป็น tier 2ก็คือมันแบบมันจะบินไปหาลูกโป่งเองเนี่ยแต่ว่านั่นคือเราต้องลากนิ้วเอา
เออ อ๋อเยโดเยโคที่
ที่เข้าเลยครับ
เฮ้ยมาแล้ว
น้อง
ก็ขายทิ้งไป
จ้ะ
โอ้ยเนี่ยผมขอคิดก่อนนะ
โง่อยู่
มันก็
5ด่านก่อนที่ถึงแบด ด่านนี้สั้นๆนะผม DDT นิดหน่อยมั้งไม่นิดอะมันเยอะแต่ว่า
ของพี่คือ ทำที่
เจอไอซ์เราไปก็จบเฮนะผม DDT
พริกหยวก
แต่ว่าใครเขาหาอาหารไปว่ามีใครก็มีเขา
บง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 งบงบงบง
มา
เรื่องของ
บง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 
ตัว
โอ้โหชิวๆเลยอะดูดิ BT คือแบบ
อยู่ต้องซี
อุ้ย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 เกิดเป็นปัญหาเกิดปัญหาปัญหาปัญหาแล้ว
น้อยกว่าน้องก่อนไปทิ้งไง
DDT น่ากลัวว่ะ
จริงถ้าพี่หนึ่งเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งอย่างเงี้ย เออ
หรือเราจะแบบอันนี้ไม่ดีวะ
ละเอียด
ไว้ตรง นี่ก็ได้
ที่มองทางไหนเองก็ตรงอ่ะ ระหว่างก็มีตั้งหน้าก็มีตรงนู้นก็มี
ไว้ตรง
นี่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
อันไหนเนี่ย คือโหดนะ ที่เหลือมองตรงไหนเห็นเขาส่งใช่
นี่กัน อย่างน้อยก็เอามายื้อหน่อยนะทุกคน ก็ล็อกตรงนี้ เอามายื้อนะพวกแอปนะผมนิดนิดหน่อยก็ดีนะ โบ้งโบ้ง สะกิดสะกิด โบ้ง มันอยู่ที่เดิมเลย แม่งกลายเป็นลำเดียวกันละ97นะผมก็ผ่านได้แบบสบายๆนะครับ98ด่านหนาๆอันนี้ ยิงปิ้วปิ้ว ปิ้ว แงะ เบามาก ไม่เป็นไรเพราะคือมันแค่เอาไว้ดันเฉยๆมาอัพ tier 4ไม่ได้อะก็ยังไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ โดนแช่แล้วโดนดันโคตรเถื่อนนะโอ้โห เฮ้ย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 เอาเฮ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ยเอาจริงดิทุกคนเราแพ้นะผมไม่เป็นไรนะ โอ้มันหนามากเลยเซรามิก โอเคสมความล่ำลือที่ว่ามันแข็งแกร่งขนาดนี้ โอเคทุกคนเราไม่ได้อินสตาเราก็ไม่เป็นไรนะผม ไว้เราค่อยมาเล่นกันใหม่ค่อยมาแก้มือนะผม ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเคผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป BTD ในวันนี้นะผมที่ห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ